ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Freedom IT ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนมาดูแบตเตอรี่ในกล้อง dslr กันนะครับ เวลาเพื่อนๆจะซื้อกล้องมือ 2 ใช่ไหมครับ อย่าลืมเข้ามาเช็คตรงแบตเตอรี่ทุกครั้งนะครับ วิธีการเช็คนะครับ กล้อง dslr ที่เวลาเพื่อนๆซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ละรุ่นจะเข้าไม่เหมือนกันนะครับ แต่จะคล้ายๆกันอย่างของผมเนี่ยเป็น Canon 70D นะครับ Canon เนี่ยเขาจะมากดตรงที่ตรงนี้ครับเพื่อนๆ กดเมนู ปั๊บ นะครับ กดเมนูเข้าไปปั๊บ มันจะขึ้นหน้า เมนูขึ้นมาให้นะครับ ให้เพื่อนๆเลือกนะ เมนูที่ 3 จากซ้ายจากขวามาซ้ายนะครับเพื่อนๆ เมนูที่ 3 จากขวามาซ้าย มันจะมีคำว่า battery info กล้อง dslr รุ่นอื่นๆก็จะเข้าคล้ายๆกันนะครับ มันจะมีคำว่า battery info หรือว่าข้อมูลแบตเตอรี่ให้เพื่อนๆกดเข้าไปได้เลย พอเพื่อนๆมาถึงหน้านี้เห็นไหมครับว่าตรงด้านบนนะครับที่ remaining cap ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่มีแบตอยู่นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ แต่ที่เพื่อนๆต้องควรดูก็คือ recharge performance ตรงนี้นะครับ recharge performance ตรงนี้ครับปกติแล้วถ้าแบตเตอรี่ที่ยังมีคุณภาพอยู่นะครับ มันจะมีขีดตรงนี้ครับ3ขีด นะครับ มันจะมีขีด 3 ขีดเนาะแต่ว่าถ้ามันเหลือขีดเดียว แบบนี้ครับแสดงว่าแบตเตอรี่ใกล้เสื่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการสังเกตแบตเตอรี่อีกวิธีการหนึ่งนะครับ ก็เพื่อนๆอย่าลืมนำไปใช้กันเวลาเราซื้อกล้องมือสองนะครับ อย่าลืมเช็คตรงแบตเตอรี่ตัวนี้ด้วยนะครับ